สวัสดีค่ะ ดิฉันนางผ่องศรีโพธิเสนอยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ดิฉันจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่ดิฉันประสบอุบัติเหตุมาโดยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์โดยไม่สวมหมวกกันน๊อคค่ะ วันนั้นดิฉันไปกรีดยางพาราระยะทางก็ประมาณ 300 เมตรค่ะ พอเสร็จจากงานแล้วลงมาหน้าปากซอยก็มีคนเมาแล้วมาเฉี่ยวชน ดิฉันประสบอุบัติเหตุ ต้องผ่าตัดสมองค่ะ เป็นมาเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พศ 2558 ประสบการณ์ครั้งนี้คือเกิดจากที่ดิฉันประมาทไม่ได้สวมใส่หมวกกันน๊อค เพราะคิดว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้นะคะ ตอนนั้นประสบอุบัติเหตุนะอุบัติเหตุต้องเสียตังค์ต้องจ่ายตังค์เอง ต้องรับภาระหนักค่ะ เสียสวนยางไปแปลงหนึ่งค่ะ9 ไร่ 900,000 บาทต้องมารักษาตัว เดือนหนึ่งดิฉันกินยาที่โรงพยาบาลสกลนครนะเดือนละ 18,000 บาท ถ้าเดือนไหนเงินไม่มีไม่พอก็ขอคุณหมอก็ได้อยู่ 16,000 บาท แล้วดิฉันอยากประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งเตือนเพื่อนที่ขับขี่บนท้องถนน อย่าประมาทเหมือนกับดิฉัน เวลาขับขี่รถมอไซค์ขอให้สวมหมวกกันน๊อคค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไปซื้อกับข้าวปากซอยปากทางใกล้ๆนี่เราก็ประมาทไม่ได้ค่ะ ต้องสวมใส่หมวกกันน๊อคเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน จะดีที่สุดค่ะ